สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ชบาขอ แอบขึ้นไลฟ์ช่วงเช้าสักนิดนะคะ เผื่อว่าจะไม่มีคลิปลงในช่วง กลางวันนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ชบาจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะเก็บบรรยากาศยามเช้าๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ใครเข้ามาแล้วชบาก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ชมบรรยากาศยามเช้ากันนะคะ ก่อนที่ชบาจะกลับกรุงเทพไปทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติค่ะ พี่พลอยค่ะ พี่พลอย พี่พลอยสวัสดีค่ะ ไลฟ์สักแป๊บหนึ่งพี่พลอย ไม่นานนะคะ จะเก็บเป็นคลิป เพราะว่าวันนี้คงไม่มีเวลาได้ทำคลิปอะค่ะ พี่พลอย จะต้องเดินทางกลับไปทำงานแล้วค่ะ พี่ชายใหญ่สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่พลอยบอกว่า morning ค่ะน้องชบา แม่น้องเลสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ชายใหญ่ด้วยนะคะ พี่กาละครั้งหนึ่งค่ะ กลับแล้วเหรอคะน้องค่ะพี่พลอยเดี๋ยวหนูก็เดินทางกลับวันนี้อะค่ะ พอดีลูกชายไม่ได้มาด้วยทิ้งเขาไว้อยู่ที่บ้านกรุงเทพคนเดียวอะค่ะ แล้วก็เปิดเทอมแล้วด้วยพี่พลอยต้องกลับไปจัดการดูแลหน่อย ตอนแรกว่าจะกลับวันที่สามสิบเอ็ดค่ะพี่พลอย ก็เลยโอเคอีกวันเดียวก็เลยกลับก่อนดีกว่าเลยขอแม่กลับก่อนนะคะ พี่พลอยก็พี่ไอ้รวย morning ค่ะ พี่อาร์ต แม่น้องก็ให้สติกเกอร์มานะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ พี่พลอยก็น้องเลสวัสดีค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ ใช้ใช้มือถือเอานะคะเนี่ย <laughs> กล้องอาจจะสั่นไหวนะคะ ฝน ทำท่าจะตกเหมือนกันนะคะ พี่พลอยดู ครึ้มไปหมดเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะบริเวณหมู่บ้านจะเป็นแบบนี้อะค่ะ พี่กาละครั้งหนึ่งหรือพี่อายรวย พี่ชายใหญ่โอ้ยคนรายชื่อเยอะจัง ก็แอดแม่น้องเล่ พี่ชายใหญ่บอกว่าขับรถดีๆนะ อย่าใจลอยนะ ค่ะ พี่ชายใหญ่ขอบคุณค่ะ พี่พลอยบอกว่าเดินทางปลอดภัยนะคะ น้องชบา ขอบคุณค่ะ วันที่มาขับเร็วมาก พี่พี่พี่ชายใหญ่รถสะเทือนไปหมด <laughs> กลับคนเดียวด้วยไงคะ เลยต้องใช้เวลาทำทำเวลาหน่อย แต่ก็มาถึงบ้านด้วยความปลอดภัยนะคะ พลอยบอกเดินทางปลอดภัยค่ะน้อง ขอบคุณพี่ชายใหญ่ ขอบคุณแม่น้องเล ขอบคุณพี่อ้ายรวยนะคะ มาแล้วก็ไม่อยากจะกลับบ้านเลยนะคะพี่พลอย บ้านเราสบายสบายอากาศยามเช้าก็เย็นดีอะค่ะ ทำให้ไม่อยากจะกลับอะ อยากอยู่ต่อ เดี๋ยวรอก่อน รอเวลาอีกคงหลายปีอะค่ะ จะได้กลับมาพักที่บ้าน รอลูกชายเรียนจบมหาลัยก่อนค่ะพี่พลอย วันหยุดแป๊บแป๊บหมดละใช่พี่พลอย หนูลาเขามาวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ หนูลางานนะคะ แล้วก็ว่าจะกลับสามเอ็ดเช้า พอดีลูกชายบอกว่าแม่วันนี้น้องเปิดเทอมแล้ว กลับมาอยู่หน่อย เดี๋ยวน้องตื่นไม่ทัน แต่ก็ปลุกเขาตื่นเขาไปโรงเรียนแล้วอะค่ะวันนี้ ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเดินทางกลับเลยดีกว่า ทิ้งเขาไว้นานแล้วค่ะ พลอยบอกว่าใช่ค่ะน้องชบา สุขใดไหนจะเท่าบ้านเราเนาะ บ้านนอกบ้านนอก อ้ายไม่เคยเห็น <laughs> ไม่เคยเห็นก็ดูถ้าพี่อ้าย เห็นยัง เห็นยัง เห็นบ้านนอกยัง บ้านนอกเป็นแบบนี้อะค่ะ เห็นยังคะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นบ้านนอกยัง เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นสวยนะพี่อ้าย ชอบมากเลยอะ ชอบชีวิตแบบนี้ ไม่ได้ชอบใช้ชีวิตในเมืองกรุงนะคะ ชอบใช้ชีวิตแบบต่างจังหวัดอย่างเงี้ย กลับมาบ้านแล้วเนาะ มีอะไรทำก็ได้ทำ ทำนา ทำไร่ ปลูกผัก สวนครัว โอ้ยชอบชีวิตแบบนี้ ชอบอยู่ ก็ตั้งเป้าไว้แล้วล่ะค่ะ กลับมาก็ใช้วิถีชีวิตแต่นาคงไม่ทำอะค่ะ ทำนาไม่เป็น <laughs> พี่แคร์สวัสดีค่ะ พี่แคร์บอกว่า สวัสดีค่ะคุณชบา ถึงว่าสัญญาณเน็ตไม่ดี <laughs> สัญญาณเน็ตไม่ดี แต่คนดีนะคะพี่อ้าย เน็ตปล่อยเขาไป <chuckles> อายหยอกเล่นเด้อค่ะ เข้าใจค่ะ ว่าพี่อายหยอก ไม่เป็นไรค่ะ หยอกว่าพี่สีสารพี่อ้าย ผมก็ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์อะไรกับเขาหรอกค่ะ แต่วันนี้เห็นว่าเออจะจะเดินทางกลับแล้ว แล้วก็คงไม่มีเวลาจะได้ลงคลิป ช่วงที่เราเดินทางเนาะ ก็เลยต้องขับรถเองด้วยอะไรด้วย ก็เลยกล่าวว่า นี่แล้วกัน เดี๋ยวลงคลิปช่วงเช้า เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปกินข้าว ก็ออกตัวเดินทางอะค่ะ เพื่อที่จะได้กลับไปทันไลฟ์สดพี่พี่ชายใหญ่ที่กรุงเทพไหมคะ ออกสายเดี๋ยวไม่ทันไลฟ์สดค่ะ น้องแมวยิ้ม น้องแมวยิ้มสวัสดีค่ะ น้องแมวยิ้มบอกว่าสาม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเลิฟสามจากน้องแมวยิ้มค่ะ น้องแมวยิ้ม พามาดูบ้านนอกบ้านนอก พี่อ้ายบอกว่าไม่เคยเห็นบ้านนอกเนี่ย ก็เลยพามาดูทุ่งนาบ้านนอกเนี่ยค่ะ บ้านชาวบาจะอยู่ล้อมด้วยทุ่งนา พี่พี่ชายใหญ่หลังบ้านก็จะเป็นนา เป็นนาที่พี่ชายทำ แล้วก็หน้าบ้านตรงนี้ก็ที่ถ่ายเนี่ยก็เป็นนาของคนอื่นค่ะ เป็นถนนอีกฟากหนึ่งอะค่ะ อ๋อพี่อุดมศรีสวัสดีค่ะ น้องชบากลับไปบ้านได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องอีกไหม ไม่ได้ยินเลยค่ะ พี่อุดมศรีมาครั้งนี้แปลกมาก ไม่มีเสียงตุ๊กแกเลยค่ะ หรือว่าเขาตกใจเสียงที่ที่บ้านมีงานกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่า วันนั้นก็มีเสียงงานจาก ตามสายจากทางวัดเนาะเสียงเขาแห่ กฐินนะคะ แล้วก็ พอมาวันที่ยี่สิบแปดก็เป็นวันทำบุญร้อยวันพี่ชายก็มีเสียงอึกทึกคนก็ค่อนข้างที่จะ เสียงดังกันแบบนี้ค่ะ ตุ๊กแกอาจจะตกใจนะคะ พี่อุดมศรี ขอบคุณพี่อุดมศรีนะคะ พี่แขกก็สวัสดีค่ะ คุณอุดมศรีพี่กาลครั้งหนึ่งก็แอดแมว น้องแมวยิ้มก็พี่แคร์ไอแลนด์ค่ะ พี่กาละครั้งหนึ่งก็แอดอุดมศรีพี่อุดมศรีก็คุณแคร์สวัสดีค่ะ น้องแมวยิ้มก็พี่กาละครั้งหนึ่งค่ะ ได้ยินเสียงรถกันด้วยนะคะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้บ้านนอกบ้านนอกเท่าไหร่นะคะ พี่ชายใหญ่ <laughs> แต่ว่ามันอยู่แบบ ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยค่ะ บ้านอยู่กึ่งกลางกันทุกคนนะคะ พี่อุดมศรีก็การละครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ ตุ๊กแกตกใจเครื่องไฟพอๆกับโทรศัพท์หญิงติ๋วสัญญาณเน็ตหายหมด <laughs> น่าจะใช่อ่ะพี่ชายใหญ่วันนั้นที่เข้าไลฟ์พี่ชายใหญ่อ่ะ เป็นไปได้ยังไงที่แคปให้ดูนั่นแหละ มีหนึ่งดวงตาแล้วก็หนึ่งคนดูอะค่ะ ก็งงอยู่ดูจนที่พี่ชายใหญ่จบไลฟ์อะยอดคนดูก็ไม่ขึ้น ยอดไลค์ก็ไม่ขึ้น เท่ากับว่าชบาดูอยู่คนเดียวนะวันนั้นนะพี่ชายใหญ่ งงอยู่เหมือนกันนะคะ พี่อุดมศรีก็น้องแมวยิ้ม สวัสดีค่ะ น้องแมวยิ้มก็พี่พลอยสตอรี่ พี่พลอยก็คุณอุดมศรีสวัสดีค่ะ น้องแมวยิ้มก็พี่อุดมศรี พี่พลอยก็น้องแมวยิ้ม สวัสดีค่ะ น้องแมวก็พี่การละครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> พี่พลอยก็พี่อุดมศรีก็คุณพลอยสวัสดีค่ะ น้องแมวยิ้มบอกอ๋อพี่วัตถุอยากดูวิว <laughs> ใช่ใช่ใช่น้องแมวยิ้มอยากดูวิวก็เลยพามาดูก่อนนะคะ แล้วมันจะอาจจะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ขากล้องใช้มือถือ ใช้มือสองมือนี่แหละจับโทรศัพท์นะคะ อาจจะดูไหวๆไปหน่อยนะคะ น้องแมวบอกว่าฝนตกไม่ค่อยได้ยินนะคะ ขาดขาดจ้ารับทราบค่ะน้องแมว ขอบคุณนะคะชบาก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสขึ้นไลฟ์กับเพื่อนๆเขาหรอกค่ะ นานๆจะขึ้นมาไลฟ์ทักทายสักทีหนึ่งนะคะ ก็ฟังเสียงนกเสียงอะไรไปแล้วกันนะคะเราพาเดินดูรอบๆค่ะ น่าจะเป็นหมู่บ้านอยู่กันแบบนี้อะค่ะ ไม่มีอะไรอะค่ะที่แถวบ้าน มีเสียงหมา <laughs> แต่เดินหนีก่อน คนดูตั้งหลายคน พี่พลอยบอก ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่พลอย พี่ชายใหญ่ พี่แค่น้องแมวยิ้ม พี่อุดมศรีด้วยนะคะ ไม่รู้วันนี้ขึ้นทับใครเข้าไปบ้างชบาก็ต้องขอโทษนะ ขอเวลาชบาสักแป๊บหนึ่งนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ <laughs> ขอเวลา สามนาที <laughs> แต่ตอนนี้มันได้สิบนาทีแล้วอะค่ะ ไม่ใช่สามนาทีแล้วอะค่ะ ช่วงกลางวันพี่พลอย ชบาอาจจะไม่ได้เข้าพรีเมียร์พี่พลอยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงขับรถอาจจะเม้นไม่ทัน แต่พี่พลอยขึ้นเที่ยงเนาะ ยังไม่แน่ใจว่าจะกลับเข้ากรุงเทพทันไหม แต่ว่าของยายน้องยังไงก็คงไม่ได้เข้าแน่นอน ช่วงแปดโมงนี่ค่ะ แต่พี่จีไม่แน่นะ พี่จีจะไลฟ์ประมาณเจ็ดโมงใช่ไหม นี่กี่โมงละ มองไม่เห็นนาฬิกาแล้วอ้อ ท่านแปร ท่านแปรสวัสดีค่ะ ท่านแปรบอกว่าตะเอ๋ ขอบคุณท่านแปรนะคะ ให้ประแจท่านแปรก่อน ท่านแปรศูนย์ศูนย์แปดบอกว่าตะเอ๋ตะเอ๋ พาท่านแปรมาดู มา มาดูต้นไม้ต่างจังหวัดท่านแปรเป็น คงไม่เคยเห็นเนาะ เสียงเป็นสาวสิบแปดเลยนะ โอ้ย <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอท่านแปร เสียงเป็นสาวสิบแปด แต่ แต่หน้าตาไม่สิบแปดแล้วจ้า แต่ก็ยังไม่แก่เนาะท่านแปรเนาะ มีแล้วล่ะ <laughs> พี่พลอยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะน้อง พี่ชายใหญ่ พี่การละครั้งหนึ่งก็บอกแอดท่านแปร พี่พลอยก็ท่านแปร morning ค่ะ พี่การหนึ่งก็ พี่การละครั้งหนึ่งก็หัวเราะอาปากมานะคะ เดี๋ยวชบาขออีกสักสามนาทีนะคะ ให้ได้สักสิบห้านาทีก็ยังดีเนาะ เดี๋ยวก็จะลงไลฟ์แล้วอะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่แคร์ ขอบคุณพี่ชายใหญ่ หรือพี่กาละครั้งหนึ่งท่านแปร แล้วก็พี่พลอย น้องแมวยิ้ม พี่อุดมศรี ว่าขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจในเช้านี้นะคะ ชบาคงเรียกชื่อครบเนาะเพราะว่าไม่ไม่กี่คนเองอะค่ะ ป้าตูป้าตูสวัสดีค่ะ พี่ชายใหญ่บอกว่าอีกนานกว่าจะได้เงินสว <laughs> ป้าตูบอกว่าสวัสดีค่ะคุณชบา ท่านแปลบอกว่าการละครั้งหนึ่งเติมหลังคาแล้วพี่กาละครั้งหนึ่งหรือพี่อ้ายรวยพี่ชายใหญ่บอกว่าแอดป้าตู ยกมือขึ้นมาแล้วก็กาแฟกาแฟ ส่งยิ้มกับสู้ๆมานะคะ ขอบคุณนะคะน้องแมวถ้าฝนตกไม่ได้ยินหรือว่าฟ้าร้องน้องแมวก็หยุดพักก่อนได้นะคะพี่ชบาขอบคุณน้องแมวนะคะ น้องเล็กขอบคุณค่ะสวัสดียามเช้าค่ะน้องเล็ก พาพาออกมามาเที่ยวดูทุ่งนาแป๊บนึงเพราะบ้านพี่ชบาอยู่รอบทุ่งนาน้องเล็กๆเดี๋ยวพี่จะกลับกรุงเทพแล้วอะค่ะ พามาดูมาดูบ้านนอกบ้านนอก <laughs> ไม่มีอะไรให้ใครดูอะค่ะ เนี่ยฝนก็ทำท่าจะตกเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกนะคะอากาศเย็นเย็นอยากกลับมาอยู่บ้านอะอยากกลับมากๆเลยไม่อยากกลับกรุงเทพเลยอะค่ะ พี่ชายน้อยสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะพี่ชบาได้เงินสูงอายุหรือยังโอ้ยท่านแปร อีกสิบห้าปีค่ะกว่าจะได้เงินผู้สูงอายุ ท่านแปรนี่น่าตีมากเลยนะคิดเอาแล้วกันอีกสิบห้าปีค่ะท่านแปร ท่านแปรนั่นแหละเหลืออีกกี่ปีที่จะได้รับเงินสูงอายุชบาเหลืออีกสิบห้าปีไม่ปิดบังค่ะท่านแปร <laughs> อีกสิบห้าปีชบาก็จะได้ เป็นสวกับเขาแล้วอะค่ะพี่ชายน้อยบอกว่าสวัสดีครับครูชบา น้องเล็กก็พี่ชบาไว้ไหว้หัวใจแล้วก็ love love คุณมานิสาสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ พี่แคร์ก็สวัสดีค่ะพี่สองเล่น้องเล็กบอกว่าครับ พี่สองเล่หรือพี่ชายน้อยบอกว่าน้องเล็กสวัสดีครับท่านแปลพี่ชบา <laughs> อ๋ออ่านแล้ว พี่กาละครั้งหนึ่งก็น้องเล็กน้องเล็กกลับคนเดียวสิใช่ค่ะกลับคนเดียวค่ะ รักแมวแมวเหมียวจรสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะบ้านนอกที่ไหน <laughs> บ้านนอกอยู่กลางทุ่งนาเลยท่านแปรบ้านชาวบาอยู่ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนานะ ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในเมืองกรุงเหมือนกับคนอื่นเขาหรอกค่ะ เนี่ยบริเวณเนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็ก็จะเป็นทุ่งนาตรงคลองตรงข้างหน้าที่เป็นต้นไม้จะเป็นคลองนะคะแล้วก็หลังบ้าน ชบาก็เป็นทุ่งนาเป็นทุ่งนาที่พี่ชายทำอะค่ะคือบ้านอยู่กลางทุ่งนา <laughs> ว่าแหละล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาค่ะ พี่ชายพี่ชายน้อยก็กาละครั้งหนึ่งพี่อ้ายสวัสดีค่ะพี่แขกก็น้องเล็กสวัสดีค่ะ น้องเล็กก็พี่อ้ายรวยท่านแป้พี่ชายใหญ่บอกว่าอีพี่ชายน้อยบอกท่านแปรสวัสดีครับ พี่กาละครั้งหนึ่งก็ชายน้อย น้องเล็กก็คุณแคร์ป้าตู่สวัสดีค่ะพี่กาละครั้งหนึ่งน้องแมวท่านแปรน้องเล็กท่านแปรชายน้อย คุณมานิสาคุณแคร์ป้าตู่สวัสดีมัดรวมเลยนะคะยังสาวอยู่เลยตั้งสิบห้าปี <laughs> ไม่สาวหรอกค่ะก็ตามวัยนั่นแหละค่ะท่านแปร ผู้หญิงเราสี่สิบกว่าแล้วไม่มีเป็นสาวแล้วอะค่ะ พี่แคร์บอกว่าขอตัวก่อนนะคะคุณชบาขอบคุณค่ะพี่แคร์บ๊ายบายค่ะ พี่ชายน้อยบอกว่าโอ๊ยน้องบ้านนอกจริงๆ <laughs> ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ใช่บ้านนอกนะพี่สองเล่ก็บ้านนอกจริงๆนี่แหละค่ะ ท่านแปรขอบคุณนะครับพี่ชายใหญ่บอกแค่สวัสดีครับน้องเล็กก็ท่านแปรท่านแปร น้องแมวยิ้มก็พี่ชายน้อยคุณมณิสาก็ให้หัวใจกอดๆมานะคะ คนรักแมวจอนมีคนรักแมวก็บอกว่าสวัสดีรอบบ้านค่ะคุณประภาพรสวัสดีค่ะ ชายน้อยก็มาริสาสวัสดีครับพี่ผู้กองสวัสดีค่ะเฮ้ยชบาก็จะลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวทักทายแป๊บหนึ่ง <laughs> พี่ผู้ พี่ผู้กองก็ morning enjoy one <laughs> everyone joy <coughs> พี่การครั้งหนึ่งก็คนรักแมวน้องเล็กก็พี่ชายน้อยไปรอพี่ชบาไปแบกข้าวสาร ข้อความที่ถูกลบใครเนาะลบทำไมพี่หมุนอุ้ยปุ้ยพี่ คนรักแมวเติมหลังคาให้แล้วท่านแปรก็อยู่กับธรรมชาติดีที่สุดแมวยิ้มสวัสดีครับน้องเล็กก็แมวไม่ยิ้มพี่หมุนอุ้ยปุ้ยก็น้องเล็กสวัสดีครับท่านแปรก็ชายน้อยชายน้อยพี่ไอ้ก็หมุนอุ้ยปุ้ยพี่ชายน้อยก็หมุนอุ้ยปุ้ยสวัสดีครับพี่พลอยก็น้องเล่ morning ค่ะพี่หมุนอุ้ยปุ้ยก็ไอเล่ไอเล่สวัสดีครับ น้องแมวยิ้มก็พี่หมุนอุ้ยปุ้ยน้องเล็กก็คุณหมุนอุ้ยปุ้ย พี่ผู้กองหรือพี่หมุนอุ้ยปุ้ยนะคะกาละครั้งหนึ่งสวัสดีครับ พี่พลอยก็หมุนอุ้ยปุ้ยสวัสดีครับ พี่ชายน้อยก็ สวัสดีครับพี่พลอยอ้าว เพิ่งจะเห็นชายน้อยแล้วเอาท้ายสองเล่หายไปไหนละคะ ทำไมทำไมไม่มีสองเล่ละคะชายน้อย อ๋อเอาเป็นแต่ชายน้อยอย่างเดียวตัดสองเล่ทิ้งไปแล้วเหรอคะ สงสัยสองเล่นิสัยไม่ดีชายน้อยตัดสองเล่ออกไปแล้ว พี่หมุนอุ้ยปุ้ยก็บอกว่าท่านแปรท่านแปรน้องเล็กก็พี่พลอยพี่พลอยก็น้องเล็กสวัสดีค่ะหมุนอุ้ยปุ้ยก็ประภาพรสวัสดีครับ พี่หมุนอุ้ยปุ้ยก็พลอยสตอรี่สวัสดีครับ น้องแมวยิ้มก็คุณน้องเล็ก ไอ้บอกว่าเขาบอกหญิงติ๋วปีนต้นไม้ไอ้เลยลบออก <laughs> เหรอคะเขาบอกว่าหญิงติ๋วปีนต้นไม้เหรอคะ <laughs> ใครคะพี่พี่พี่ไอ้ายรวยปีนต้นไม้ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่อ้ายขอบคุณนะคะที่ที่ช่วยดูแลบ้านให้นะคะขอบคุณพี่อ้ายเลยค่ะท่านแปลบอกว่าไม่ได้ผู้ติดตามตั้งสามร้อยกว่าคนแล้วไม่กี่วันนี้เองเก่งมากเลยท่านแปร น้องแม่น้องเลก็ให้หัวใจบวกบวกมานะคะน้องแมวยิ้มว่าอ้าว จริงไม่มีสองเล่ สงสัยว่าสองเลขคงคงคงไม่ถูกกับชายน้อยอะค่ะน้องแมวยิ้มเขาก็เลยตัดสองเล่ออกไปเขาก็เลยเอาแต่ชายน้อยไว้อะค่ะ ใครติดตามชายน้อยก็ติดตามนะคะใครอยากจะติดตามสองเลขก็ไปติดตามบ้านสองเล่บ่าวไทยบ้านกันนะคะ ชายน้อยก็บอกว่ารักแมวสวัสดีครับชื่อแรกที่มาตัดทิ้ง ไม่ดีนะครับ น้องเล็กไลค์ครับขึ้นคู่กับพจมานจากชายน้อยโอ้ยอยากขึ้นด้วยจังเลยอ่ะพี่ชายใหญ่ <laughs> น้องเล็กก็แม่น้องเลแม่น้องเลก็หมุนอุ้ยปุ้ยสวัสดีค่ะหมุนอุ้ยปุ้ยน้องเลสวัสดีครับ น้องแมวยิ้มก็แม่น้องเลค่ะแม่น้องเลสวัสดีครับจากพี่ชายน้อยนะคะ แม่น้องเลก็ชายน้อยสวัสดีค่ะ น้องเล็กบอกว่าเคครับพี่ชายใหญ่ ติด ติดชบาได้ปะ <laughs> ติดอะไรคะ พี่หมุนอุ้ยปุ้ยพี่ผู้กองติดชบาได้ปะเอาชบาไปติดตรงไหนคะ ได้ได้หญิงติ๋วเดี๋ยวส่งลิงก์ให้โอ้เก่าทันไว้เก่าทันไว้ <laughs> ติดตามแมวยิ้มแต่กลัวแมวจะซ่อนเพราะผมพูดมากน้องเล็กบอกนะคะ เดี๋ยวโอเคนะคะเดี๋ยวชบาจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ให้เหลือแต่ชายน้อยนี่แหละสองเล่หล่อเกิน เลิกตัดออกจากกองมรดกสองเล่ <laughs> โอ้ สองเล่หล่อเกินไปใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวพาบ้าขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปเตรียมตัวกินข้าวแล้วจะออกเดินทางกลับกทมแล้วค่ะทุกคนลุงนงสวัสดีค่ะวันนี้ชบากลับกรุงเทพแล้วนะคะลุงนงขอขอบคุณนะคะ มาซ่อนตัวนี้ตามนมนานแล้ว <laughs> น้องแมวยิ้ม อย่าเลิกตัดต่อ อย่าเลิกตัดต่อได้แล้ว ลุงนงอมตะนิรันดร์การมอร์นิ่งหมุนอุ้ยปุ้ยโอเคนะคะชบาเห็นทุกคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวชบาขออนุญาตลงไลน์นะคะ ขอบคุณมากมากเลยนะคะขอบคุณลุงนงขอบคุณพี่พลอยพี่ชายน้อยพี่กาละครั้งหนึ่งหรือพี่อ้ายรวยน้องแมวยิ้มน้องเล็ก คุณอัมพล พี่หมุน อุ้ยปุ้ย พี่แคร์ป้าตู่ อุ้ยและอีกหลายคนเลยอะชบา จำไม่ได้แล้วมีใครบ้างท่านแปนแม่น้องเล ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่ชบาไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับชบาเช้านี้ค่ะ เดี๋ยวชบาขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ